สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับผมชุดนี้นะครับ อ่าเสร็จอีกหนึ่งชุดนะครับจัดส่งพัทยานะครับจะเป็นชุดอ่า แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตขนาด สามร้อยสิบสี่ แอมป์อินเวอร์เตอร์ pure sine wave สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับชาร์จ สาม ระบบมี solar charger นะครับชาร์จได้เลยนะครับ แล้วก็ชาร์จในรถชาร์จไฟบ้าน jump start ได้นะครับเครื่องชาร์จไฟบ้านกับกล่องใบนี้นะครับ ชาร์จอยู่ที่ สิบชั่วโมงถึง สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับแบตเตอรี่ สามร้อยสิบสี่ แอมป์ของเราเรา test ความจุจริงได้ที่ สามร้อยสามสิบแปด แอมป์นะครับใช้เวลา ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับถือว่าไม่ช้านะครับ แล้วก็ jump start ได้นะครับมีช่อง jump start อยู่ด้านนี้นะครับสามารถชาร์จในรถยนต์เวลาเดินทางได้ครับเสียบกับช่องจุบบุหรี่ที่รถอีกด้านหนึ่งเสียบเข้าที่กล่องนะครับ มาดูวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับผมก็เปิดเบรกเกอร์ขึ้นเพื่อใช้งานนะครับพอเปิดปุ๊บลูกค้าสามารถเอาแผงโซลาร์เซลล์ มาเสียบต่อใช้งานได้เลยนะครับเวลาไปแคมปิ้งนะครับก็เอามาต่อเราไปตากแดดแค่นั้นเองครับเปิดเบรกเกอร์มาต่อตากแดดได้เลยแล้วก็มีหน้าจอบอกปริมาณแบตเตอรี่นะครับผม อ่ะแสงมันเข้านะครับ สิบสี่จุดหก โวลต์ก็คือแบตเตอรี่ทุกเซลล์นะครับเรา balance ไปที่ สามจุดหกห้า ทุกเซลล์นะครับจะได้แรงดันที่ สิบสี่จุดหก โวลต์นะครับประกัน สอง ปีนะครับ ยู เอส บี จะมีให้ครับสองตัวสี่ช่องช่องเหมือนในรถยนต์หนึ่งช่องนะครับมีปุ่มปิดแยกนะครับผมอ่ะเวลาเราไม่ใช้เราก็สามารถปิดได้ตรงนี้ก็ปิดหน้าจอได้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์อินเวอร์เตอร์ pure sine wave สามพันห้าร้อย วัตต์มีระบบฟิวส์สองร้อยยี่สิบ โวลต์อยู่ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ อ่าแล้วก็ปลั๊กสามตาก็อุปกรณ์ไฟบ้านมาเสียบได้เลยนะครับผม มีช่องระบายความร้อนนะครับ มีหน้าจอบอกนะครับอันนี้เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ สิบสี่จุดสอง โวลต์นะครับก็คือแรงดันแบตเตอรี่นะครับ ยี่สิบสาม อ่า ยี่สิบสองจุดสาม โวลต์คือแรงดันไฟบ้าน ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ อุณหภูมิ สามสิบสี่ องศานะครับตอนนี้วัตต์คือเราไม่ได้เสียบนะครับมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับแล้วมันก็ขึ้นศูนย์วัตต์แบบนี้นะครับเวลาเราอุปกรณ์มาเสียบนะครับ มันจะโชว์สมมติว่าอุปกรณ์หนึ่งร้อยวัตต์มาเสียบมันก็จะโชว์ว่าขึ้นหนึ่งร้อยวัตต์นะครับสามารถดูหน้าจอนี้ได้นะครับ อ่าตัวนี้เราเป็นทำเพิ่มเติมไปหมดแล้วนะครับสำหรับตัวแปลงไฟนะครับแล้วก็ solar charger ก็อยู่ด้านนี้ตั้งค่าไปให้แล้วนะครับลูกค้าใช้อย่างเดียวนะครับ เปิดเบรกเกอร์สามารถชาร์จโซลาร์เซลล์ได้เลยเวลาเราชาร์จไฟบ้านก็ต้องเปิดเบรกเกอร์ชาร์จในรถก็ต้องเปิดเบรกเกอร์นะครับ มีสาย jump start ไปให้นะครับผมสามารถ jump start ได้ทั้งเบนซินและดีเซลนะครับ ตัวนี้ก็พร้อมใช้งานนะครับสามระบบตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ กล่องนี้ไม่ใหญ่นะครับผมแล้วก็เป็นแบตเตอรี่สามร้อยสิบสี่แอมป์นะครับ แบบนี้เลยสามชุดนะครับเราจะได้แบบนี้เลยสามอย่างนะครับ ประกันแบตเตอรี่ให้สองปีประกันอุปกรณ์ให้หนึ่งปีระบบสายไฟซ่อมฟรีตลอดชีพนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างมีประกันนะครับลูกค้าทักมาได้เลยนะครับผมสนใจก็ทักกันมานับนัดรับเองได้ที่เสรีไทยสี่สิบเอ็ดนะครับผม สนใจทักกันมาครับ